สวัสดีครับผมอัครเดช อุดมปัญญาวิทย์นะครับหรือเรียกสั้นๆว่า Albert นะครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันเรื่องของสัมมนาตัวหนึ่งชื่อ Turn Passion to Wealth หรือเปลี่ยนความฝันสู่ความมั่งคั่งหลายๆคนที่นี่เคยเจอผมในออฟไลน์อยู่แล้วแล้วก็สอนคนเป็นหลักหมื่นคนใน 8 ปีที่ผ่านมาให้คนเนี่ยมีฝันแล้วก็กลายมาเป็นความจริงได้วันนี้ผมก็เลยจะมาทำซีรีส์เป็นซีรีส์เทปต่างๆเป็นออนไลน์ให้ทุกคนทางบ้านแล้วผมก็จะตรวจแล้วก็ตอบคำถามทุกท่านที่นี่เพื่อให้ท่านทำตรงนี้ได้สำหรับคนที่รู้จักผมแล้วนะครับก็แนะนำตัวอีกครั้ง Albert นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับก็ ผมทำ training มา 8 ปีตั้งแต่อายุ 25 ตอนนี้ผมอายุ 34 นะครับแล้วก็ใน 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็สร้างตัวเองจากเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่เรียนจบจากอเมริกาตอนที่มีธุรกิจขายเห็ดหลินจือผ่านออนไลน์แล้วก็มีธุรกิจ training นะครับ2ธุรกิจนี้ก็มีมูลค่ายอดขายประมาณ40กว่าล้านต่อปี แต่ตอนนั้นน่ะ ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมาถึงวันนี้ได้แต่ว่าผมมีแค่ความฝันว่าผมอยากที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองอยากที่จะมีบ้านอยากที่จะมีรถอยากที่มีหลายๆอย่างเป็นของตัวเองอยากที่กินอะไรก็ได้ที่อยากจะกิน วันนี้ผมก็เลย อยากที่จะมาแบ่งปันหรือแบ่งปันเฉยๆนี่แหละว่าผมทำยังไงอ่ะที่ผมอ่ะ เอาแค่ความคิดตอนเด็กๆอายุ25เนี่ยให้มันเป็นความจริงได้ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงอยากที่จะได้ แนวคิดตรงนี้อยากที่จะรู้ว่ามันทำยังไงกันแน่แล้วผมมีระบบยังไงเพราะผมไม่ใช่แค่คิดเฉยๆนะผมมีระบบขั้นตอนที่ชัดเจนมากเลยว่าผมเปลี่ยนความฝันผมมาเป็นยังไงวันนี้ผมจะแบ่งปัน2หลังหลักๆนะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของ mindset คุณต้องมีความคิดที่ใช่นะครับ mindset ที่มันถูกต้องแล้วคุณก็ต้องมีเครื่องมือหรือขบวนการที่ใช่ผมจะให้คุณได้บริหารเวลาตัวเองให้เขียนความฝันคุณให้ชัดเจนหลังจากนั้นผมก็จะให้คุณได้ เคลียร์ mindset บางอย่างที่หยุดยั้งคุณจากการที่ ทำสิ่งนี้ได้ งั้นพร้อมหรือยังที่จะเรียนรู้ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลย มาสิ่งแรกนะครับที่เราจะต้องเรียนรู้กันในการที่จะมีความฝันเนี่ยก็คือเราจะต้อง กล้าฝันก่อน ทุกท่านที่นี่กล้าฝันไหม Dream นะครับ กล้าฝันไหมครับหลายหลายคนผมอยากจะถามว่าคุณกล้าที่จะฝันไหมกล้าที่จะจินตนาการไหมว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรกันแน่ หลายหลายคนนะครับบอกว่าเฮ้ยฉันก็ไม่ได้เกิดมาในจุดที่ยอดเยี่ยมหรือว่าพ่อแม่ฉันก็ไม่ได้บอกให้ฉันกล้าฝันให้เป็นพนักงานประจำธรรมดาแต่ทุกอย่างมันเริ่มจากการกล้าฝันนะตอนเด็กๆเนี่ยพ่อแม่ผมก็เป็นพนักงานประจำเหมือนกันแต่ผมมีความฝันว่าผมอยากจะไปมีธุรกิจส่วนตัวอยากจะมีเงินเป็นหลักแสนหลักล้านต่อเดือนมันเกิดจากแค่ความอยากเฉยๆในหนังสือกลยุทธ์ระเบิดพลังผมเนี่ยผมจะเขียนว่าคุณต้องมีความอยากอะ คือต้องมี desire ต้องมีความอยากในการที่อยากจะได้อะไรบางอย่าง แล้วก็เชื่อมั่นว่ามันเป็นไปได้จริงๆ วันนี้ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้ ตั้งแต่มือถือคุณคิดดูดิคนโทรจากประเทศฟากหนึ่งของโลกไปอีกฟากหนึ่งของโลกได้เนี่ยเพราะมือถือเมื่อก่อนสมัยก่อนสัก 50 ปีก่อน มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ ว่ามันจะ wireless ขนาดนี้ไม่ต้องมีสายไม่ต้องมีอะไรโทรข้ามประเทศกันได้ หรือการบินอย่างเงี้ย การบินประมาณ100 ปีที่แล้ว การบินไม่มีคำว่าเป็นไปได้จริงๆนะครับ มันเป็นไปได้แค่ประมาณสักหลาย 50 ปีหรือประมาณ 70 กว่าปีที่แล้วนะครับ ที่มันเป็นไปได้การบิน ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้ที่เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ มันเกิดขึ้นจากฝันของมนุษย์คนหนึ่งที่คิดว่ามันเป็นไปได้ แล้วแปลงให้เป็นตัวจริงงั้นวันนี้ครับ มันไม่เสียตังค์เลยที่เราจะกล้าฝันเราจะคิดว่าเราต้องการสิ่งนี้ เราก็แค่ต้องกล้าคิดกล้าฝัน งั้นวันนี้ครับสิ่งแรกที่ผมอยากจะให้คุณทำเลยคือว่าผมอยากให้คุณกล้าคิด กล้าฝันมันออกมา ว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ และเราจะมาเริ่มกันด้วยการเปลี่ยนความฝันสู่ความมั่งคั่ง สิ่งแรกที่เราทำนะครับก็คือว่าเราจะมาสร้างเขาเรียกว่า dream แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น dream list dream list คืออะไร ผมมีรูปให้ดูด้วย ผมจะให้ทุกท่านที่นี่นะครับ ได้จดนะครับ จดความฝันคุณลงไปให้หมด คุณเห็นในนี้ไหมจดไปให้หมดเลยครับว่าความฝันคุณมีอะไรบ้าง เขียนออกมา เขียนเขียนเขียนออกมาว่าความฝันของคุณคืออะไร จินตนาการว่าคุณเป็นเด็กไม่มีขีดจำกัด อะไรมันเป็นไปได้ในโลกใบนี้ ที่คุณมีแรงบันดาลใจที่คุณอยากจะทำให้มันเกิดขึ้น ให้คุณจดมันลงไป ผมให้เวลาคุณ 2 นาทีนะครับ ตอนนี้ให้คุณปิดมือถือให้คุณชัตเอาท์จากทุกอย่าง แล้วลงไปเขียนความฝันคุณลงไปให้หมดว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ 2 นาทีครับ เริ่มเลย เสร็จไหม เยี่ยม ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันว่าฝันของคุณนั้นที่คุณเขียนลงไปนั้นเป็นยังไงบ้าง หลายหลายคนนะครับ เขียนลงไปอย่างเช่นอะไรบ้าง เรามาดูซิ บางคนเขียนว่าอ๋อฉันอยากรวย บางคนเขียนว่าฉันอยากที่จะท่องเที่ยวไปรอบโลก บางคนบอกว่าฉันอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ บางคนบอกว่าฉันอยากมีรถหรู หรือบางคนบอกว่าฉันอยากที่จะมี passive เงินเยอะๆไหลมาเทมา หรือสุดท้ายแล้วบางคนก็บอกว่าฉันอยากมีความสุข นะครับ ฝันของทุกคนที่เนี่ยที่เขียนลงไปเนี่ยมันยอดเยี่ยมมาก ให้คุณลองหยิบกระดาษขึ้นมา1แผ่นของคุณเนี่ยนะครับที่คุณเขียนลงไปแล้วดูซิว่าถ้าทุกอย่างที่คุณเขียนลงไปเป็นจริงเนี่ยคุณจะรู้สึกยังไง ดีไหม ผมเองนะครับเคยเขียนตรงนี้ประมาณ 8 ปีที่แล้ว แล้วเขียนลงไปว่าผมอยากได้อะไร แล้วตอนผมดูแผ่นกระดาษนั้น ผมก็ตื่นเต้นมากๆ แต่ทำไมคนหลายหลายคนมีฝันแล้วมันไม่เป็นจริงล่ะทำไม เพราะสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยครับ ที่เป็นเคล็ดลับของคนประมาณ 3% ในโลกนี้คือ ความชัดเจนในฝัน ใช่แล้วคุณได้ยินถูกแล้ว ความชัดเจน Clarity is power ความชัดเจนคือพลัง ถ้าวันนี้นะครับ สิ่งที่คุณมีไม่ชัดเจน คุณไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร มันไม่ชัด อย่างเช่นวันนี้ผมอยากจะไปเที่ยว คุณชอบเที่ยวไหม ถ้าคุณชอบเที่ยวเราไปเที่ยวกัน คำถามต่อคือ ไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวยังไง กี่วัน ทุกอย่างมันต้องถามให้ชัดเจนใช่ไหมว่าจะไปเที่ยวที่ไหน ถูกต้องไหม ทำไมต้องถามเยอะขนาดนั้น คุณถามเพื่อที่จะรู้ว่าไปเที่ยวไหนจะได้เตรียมตัวให้พร้อม สิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่คุณนั้นจะทำให้คุณนั้นพร้อมได้หรือเข้าใจได้คืออะไร คือคุณต้องตอบตัวเองได้ว่ามันคืออะไรกันแน่จริงๆ ความชัดเจนมีอยู่2องค์ประกอบนะครับ ง่ายๆ จริงๆมันมีมากกว่านั้น แต่ผมจะขอให้คุณเขียนสัก2อย่างง่ายๆ อย่างแรก ให้มันวัดผลได้ ให้มันวัดผลได้ อันที่2มีเวลากำหนด เดี๋ยวผม ให้ดูตัวอย่างง่ายๆ ผมอยากให้คุณนะครับ อันนี้ นะครับ มี2อย่างง่ายๆที่ให้คุณนำผมอยากให้คุณนะครับเลือกมาสัก2-3 ฝันที่คุณมีอยู่นะครับที่คุณมีอยู่อาจจะเป็นเรื่องของความสุขหรือเรื่องของความร่ำรวยให้คุณเขียนออกมาให้มันชัดเจนออกมาให้มันแปลงให้มันชัดเจนมากขึ้นแล้วดูซิว่าคุณจะรู้สึกยังไงกับการเขียนแบบนี้หลายหลายคนบอกว่าอยากจะมีความสุขคำถามคือความสุขนั้นคืออะไรมันวัดยังไงอย่างเช่นความสุขคือการตื่นขึ้นมาทุกวันแล้วมีเงินเข้ากระเป๋าเดือนละ 100,000 บาท อะไรอย่างเงี้ยนั่นคือความสุขคุณใช่ไหมหรือตื่นขึ้นมาทุกวันได้ไปออกไป ปลูกผักที่สวนของตัวเองในสวนในความใหญ่ประมาณสัก1ไร่ แล้วบ้านอยู่ที่เขาใหญ่อะไรเงี้ยคือทุกอย่างอ่ะมันต้องวัดผลได้มันต้องระบุเจาะจงให้ได้และภายในเมื่อไหร่อันนี้คือองค์ประกอบสำคัญในการเปลี่ยนความฝันสู่ความเป็นจริงเพราะหลายๆครั้งสิ่งแรกเลยคือฝันเนี่ยมันคือเลเวลแรกก็คือการคิดการจินตนาการมันต้องมีเฟส2ด้วยคือการเปลี่ยนความคิดการจินตนาการเนี่ยให้มันเป็นสิ่งที่จับต้องได้สิ่งที่วัดผลได้เราจะได้รู้อย่างเช่นวันนี้ถ้าผม บอกว่าผมกำลังมองหาบางอย่างคุณก็จะถามผมว่าแล้วมองหาอะไรผมบอกว่า ผมก็มองหาบางอย่างในห้องห้องนี้แหละห้องที่ผมอัด วิดีโออยู่เนี่ย แล้วมันมองหาอะไรที่ไหน ยิ่งคุณชัดเจนคุณจะเจอมันฝันก็เหมือนกันยิ่งคุณชัดเจนกับฝันคุณก็จะเจอมันตัวอย่างง่ายๆอย่างที่ผมเขียนไว้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของเงิน อยากจะมีรายได้เดือนละ1 ล้านบาทในธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ภายในวันนี้วันนี้วันนี้หรือถ้าเกิดคุณบอกว่าอยากจะเรื่องสุขภาพก็คือลด5 กิโลภายในวันนี้วันนี้ให้เขียนลงไปให้ชัดเจนแล้วสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงได้งั้นผมให้เวลานะครับอีก2 นาทีเขียนลงไปให้ชัดเจนเลยว่าฝันของคุณคืออะไรกันแน่ให้มันชัดเจนมากขึ้นพร้อมแล้ว เริ่มเลย โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมยอดเยี่ยมมาก ผมบอกให้เลยว่า หลายหลายคนแค่จินตนาการว่าอยากรวย แต่ไม่รู้ว่ารวยเท่าไหร่ ส่วนนี้มันเป็นส่วนที่ยากมากเลยนะ ที่เราจะนั่งคิดและตัดสินใจตัวเลขจริง ๆ ที่เราต้องการ ปัญหาของคนส่วนใหญ่คือไม่กล้าเขียนตัวเลข เพราะว่ามี2เรื่อง เรื่องแรกคือ ไม่เชื่อว่าตัวเองทำได้ กลัวว่าตัวเองทำไม่ได้ แล้วก็ไม่กล้าเขียนกลัวผิดหวังในตัวเอง อันที่2ก็คือเขานั้นตัดสินใจไม่ได้ว่าอะไรกันแน่ที่เท่าไหร่ ไม่รู้ว่าอะไรพอ อยากได้เยอะๆๆๆสิ่งแรกในการทำให้ความฝันคือความชัดเจนอย่างที่ผมบอกนะครับ clarity is power นะครับ ความชัดเจนคือพลัง ถ้าคุณจะเปลี่ยนให้มันเกิดขึ้นจริง คุณต้องเขียนให้ชัดเจน คุณต้องกล้าเขียนให้มันชัดเจน สิ่งต่อมาที่ผมอยากจะให้คุณทำก็คือว่า ผมอยากจะให้คุณนะครับ มีสิ่งที่เขาเรียกว่า belief หรือความเชื่อนะครับ คุณต้องเชื่อว่าสิ่งที่คุณเขียนนั้น คุณน่ะมีคุณค่าพอที่จะ รับมันได้ คุณไม่ใช่ว่าคุณต้องเชื่อด้วยว่าคุณ เขาเรียกว่า worth it อ่ะ คุณควรที่จะรับมันได้แล้วก็คุณอยากจะได้มันด้วย หลายหลายคนที่เข้าสัมมนาผม2คนนะครับที่เข้าสัมมนาผมนั่งข้างๆกันเลยนะ แล้วก็คนหนึ่งอาจจะสำเร็จอีกคนหนึ่งจะไม่สำเร็จเนี่ยเหตุผลเพราะว่าคนหนึ่งเขาตัดสินใจเชื่อว่าสิ่งที่เขาเขียนนั้นจะเป็นจริงสำหรับเขาได้ สิ่งที่เหตุผลสำหรับชีวิตผมที่ทำให้ผมนั้นไปถึงฝันได้เพราะว่าผมตัดสินใจกับตัวเองว่าผมอยากจะได้สิ่งนี้ผมอยากที่จะรวยแบบนี้ผมอยากที่ทำแบบนี้หลายหลายคนไม่ตัดสินใจว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่ใช่ อย่างเช่นผมเจอนะครับลูกศิษย์ผมบางคนที่ ตอนเจอผมเนี่ยเป็นเซลล์ธรรมดามีเงินเดือนหลัก 30,000 50,000 บาท แต่หลังจากที่เขาตัดสินใจว่าเขาอยากจะเป็นเจ้าพ่ออสังหาตอนนี้เขามีภายในแค่4ปีเขามีคอนโดที่3ย่านแล้วจากเงินไม่มีอะไรแต่เขาแค่ตัดสินใจแล้วก็แค่ฝันแล้วก็หาทางไปเรื่อยๆ คุณอย่าเพิ่งกลัวว่าจะหาทางไงเพราะหลายหลายคนกลัวว่าจะหาทางไงแต่ผมบอกให้เลย mindset เป็นอันที่หลักเลยนะครับการที่จะเป็นความฝันเนี่ยมันมี2อย่างหลายหลายคนคือ1ก็คือ mindset มันต้องได้ ความคิดมันต้องได้ อันที่2นะครับ คุณก็อาจจะต้องมี strategy หรือวิธีการที่ใช่ how to ที่ใช่หลายหลายคนไปยึดติดกับวิธีการมากเกินไปแต่วิธีการมันเป็นรองจากแนวความคิดคุณต้องมีแนวความคิดก่อนคุณต้องกล้าตัดสินใจก่อนวันนี้สิ่งแรกเลยคือว่าสิ่งที่คุณเขียนออกมา ผมถามคุณหน่อย คุณ ตัดสินใจไหม ว่าคุณต้องการสิ่งนี้ นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณตัดสินใจให้ชัดเจนเคลียร์ให้มันชัดเลยว่านี่คือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆในชีวิตของคุณนะครับเขียนออกมาให้ชัดเจนเขียนออกมาเป็นอย่างนี้ สิ่งที่วันนี้ผมจะบอกเลยว่าผมได้แบ่งปันหลายๆอย่างแล้วโอเคนะครับก็วันนี้ผมอยากจะสรุปนะครับว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรมาบ้างเราไม่ได้เรียนรู้เรื่องของการตั้งแต่การตั้งความฝันการเขียนรายการความฝันของตัวเองออกมาว่าฝันคุณคืออะไรหลังจากนั้นให้คุณชัดเจนกับฝันของคุณให้มันมีพลังกับฝันของคุณในการเขียนรายละเอียดของฝันคุณออกมาและสุดท้ายแล้วผมตบด้วยความเชื่อให้คุณมี mindset ในการเชื่อว่าคุณทำได้แล้วก็ตัดสินใจว่าคุณนั้นอยากจะทำมันจริงงั้นในการบ้านของวันนี้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าผมอยากให้คุณนะครับได้ออกไปทำมันมากขึ้นผมอยากให้คุณนะครับไปเขียนรายละเอียดของฝันคุณให้เยอะมากขึ้นนะครับในฝันของคุณในหลายๆมิติที่คุณอยากได้เขียนออกมาเป็นเขาเรียกว่าเอเซ่เลยเขียนเขียนเขียนใส่รายละเอียดเลยครับว่าคุณต้องการอะไรกันแน่อย่างเช่นคุณอยากได้บ้านบ้านเป็นยังไง มีสวนไหมมีพื้นที่เท่าไหร่อยู่แถวไหนอยากได้รถยังไง สีอะไร ยี่ห้ออะไรเขียนออกมาอยากได้หุ่นยังไงเขียนออกมาให้รายละเอียดให้ชัดเจนในแต่ละมิติของชีวิตนะครับที่คุณต้องการ ไม่ใช่แค่นั้นผมมีเครื่องมือให้คุณก็คือตัว Dream It Set ในตัว Dream It Set เนี่ยผมจะมีเครื่องมือนี้ส่งมาให้ทุกท่านที่นี่แล้วใน Dream It Set เนี่ยผมจะให้ทุกท่านที่นี่นะครับได้ทำเขาเรียกว่ากระดานความฝันกระดานความฝันคืออะไรก็คือเอารูปภาพเนี่ยมาแปะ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 ทั้งหมดเนี่ยในกระดานความฝันตรงนี้แล้วก็คุณก็จะได้มีเขาเรียกว่าสมุดเล่มหนึ่งไว้ ยึดกับตัวเองเลยเพื่อให้วิ่งไปสู่ความฝันของคุณนะครับก็ใช้ตัว Dream It Set เนี่ยเป็นตัวอิงผมจะมีให้ดูนะครับในตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูสั้นๆง่ายๆนะครับ เรื่องของตัวกระดานความฝันเนี่ยนะครับ เนี่ยครับดูตรงด้านนี้ได้เลยครับว่าเนี่ยคือกระดานความฝันของคุณที่คุณต้องการนะครับก็ให้คุณนะครับลองไปเอารูปมาแปะแต่ไม่ได้แปะบนiPad หรืออะไรก็ได้แต่มาแปะบนตัว Dream It Set ของคุณนะครับที่คุณต้องการนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากให้ทำจำไว้นะครับ Passion to Wealth ไม่ได้เกิดขึ้นในการแค่ฟังผมอย่างเดียวแต่เกิดขึ้นจากการลงมือทำแล้วเมื่อคุณลงมือทำแล้วฝันคุณจะเป็นจริงนะครับแล้วเจอกันที่ความสำเร็จครับสวัสดีครับ